ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่บ้านของอาจารย์มนศรีนะครับ บ้านอาจารย์มนศรีเป็นบ้านสวนนะครับมีต้นไม้ใบหญ้าเยอะแยะมากมายนะครับ เมื่อเช้ามีโอกาสเดินมาดูนะครับมันมีใบของต้นไม้นะครับที่อยู่เป็นกลุ่มเดียวกัน คือผมนี่อดีตเป็นดีไซเนอร์เนี่ยเรื่องการ match สีเนี่ยค่อนข้างจะต้องใช้ความคิดนิดนึงนะครับบ่อยครั้งเองก็ สังเกตจากสีของใบไม้นะครับเพื่อเราสามารถผสมสีนะครับในการออกแบบเสื้อผ้าต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้ให้พี่น้องดูว่า ใบไม้ที่นี่นะครับในกลุ่มนี้เนี่ยโอ้โหพระบิดาเรา แมทสีได้สวยมากเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ โอเคพี่น้องครับเอาใบแรกก่อนเลยฮะพี่น้องเห็นไหมครับ คือแมทสีได้คลาสสิกมากนะฮะเป็นสีเขียว นะครับปนกับสีอะไรเนี่ยไม่รู้นะ แต่สำหรับผมนะครับสมมุติเรามีลายผ้านะฮะ แล้วออกแบบนะฮะสีตามนี้นะฮะมันก็จะดูคลาสสิก นะครับ เนี่ยนะฮะ มาดูอีกเห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ผลงานพระบิดาทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นแล้วชื่นใจนะครับว่าพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าแห่งการเนรมิตทรงสร้างจริงๆนะฮะสีสันสวยงามนี่ฮะ ไล่เขียวอ่อนเขียวแก่ไหมครับพี่น้องนี่ก็สวย นะพอเห็นสีพวกนี้นึกถึงผ้าบาติกเนาะ นะนึกถึงผ้าบาติกนะครับเนี่ยสวยงามนะฮะพี่น้อง ตรงขอบ ก็สวย นะเนี่ยขอบใบก็สวย นะครับอ่ะมาดูอีกนี่ฮะ เห็นไหมครับนี่เป็นการแมทสีที่ถูกต้องนะครับ ลองนึกสภาพพี่น้องครับสมมติว่าเสื้อ นะฮะ สีเนี่ยฮะออกบานเย็นชมพูนะครับแล้วก็คลิปนะด้วยน้ำตาลออกเข้มๆสวยงามมากนะฮะนี่เหมือนกัน สุดยอดไหมฮะสุดยอดจริงๆ ขอพระเจ้าได้รับเกียรตินะฮะ นี่นะครับทุกอย่างเลยนะฮะที่นี่ผมชอบมากเลยนี่ฮะพี่น้อง เนี่ยเหมือนเสื้อแล้วมาเดินดิ้นมาเดินขอบ <laughs> ดูสิครับ โอ้โหอันนี้ก็สวย ดูดิฮะ สวยจริงๆพี่น้องครับ เนี่ยเหมือนผ้าบาติกเลยฮะเหมือนที่ภรรยาผมซื้อเสื้อใส่ เนี่ยสีกลุ่มเนี่ยสวยมาก นะครับ โอ้โห ขอบคุณพระเจ้า สวยงามจริงๆนะฮะ สำหรับอันนี้เนี่ยนะครับใบเนี่ยพี่น้องครับเหมือนกับปีกผีเสื้อเลยนะ สวยงามฮะดอกเขาก็สวย เห็นไหมครับ นี่แหละครับ เมื่อเราได้ชื่นชมธรรมชาติพี่น้องครับเราก็มีโอกาสได้ขอบคุณพระเจ้านะครับไปด้วย ที่เห็นนี้เป็นต้นมะเฟืองนะครับต้นใหญ่พอสมควรเลยนะฮะให้ร่มเงา นะครับ อาจารย์มนศรีก็เอาพวกกระถางนะฮะ ปลูกไม้เลื้อยนะครับต่างๆนะครับมาแขวนไว้ นะอยู่ใกล้กับบ่อปลาด้วย แม่ร่มรื่นฮะ ผมเองก็อยากจะมีบ้านที่มีสวนแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ยดูสิครับเนี่ยก็ห้อยลงมานะครับ ในส่วนนี้นะฮะ เนี่ยครับห้อยเป็นช่อลงมาข้างล่าง นะครับ สวยมากเลยครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เขาทะลุมาจากข้างบนนะฮะ แล้วก็ไล่ลงมาอยู่ข้างล่าง สวยมาก นี่ใบนี้ผมชอบมากเลย นะครับ มีความหลากหลายมากนะครับสีสัน นะครับนี่ก็สวย โอ้โห นี่ยิ่งสวยก็ไปใหญ่นะครับ นี่ฮะคือถ้าเกิดเราเป็นนักออกแบบเนี่ยเราจะรู้ว่าสุดยอด <laughs> นะครับ สุดยอดในการดีไซน์จริงๆนะครับ สวยงามเนี่ย แต่ใบนี้ผมชอบมากนะครับเนี่ยผมว่าสีสันเนี่ยเขาโอเคนะเขาสวยงาม ตรงนี้เป็นต้นปาล์มนะครับพี่น้องเนี่ยปาล์มนะครับ ให้ร่มเงาสุดยอดนี่ก็ปาล์ม เนี่ย เสียงนกเพียบเลยฮะที่นี่ บรรยากาศร่มรื่นพี่น้องครับน่าอยู่มากเลยนะครับ ข้างหลังไปนู้นจะเป็นสวนปาล์มเยอะเลยนะครับด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ไผ่ด้วย ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ดูสิครับต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะ ที่นี่ก็มีมะพร้าวหลายต้นนะครับ คุณง่ายอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีน้ำมะพร้าวทานนะครับ นะนู่นเลยฮะดกมากพี่น้องโอ้โห ทลายเพียบเลยเนี่ย ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับถ้าหากแวะมาจังหวัดกระบี่นะครับ มาร่วมนมัสการกับพี่น้องที่คริสตจักรร่มเย็นอ่าวลึกนะฮะจังหวัดกระบี่ได้นะครับ ดอกนี้ก็สวยนะครับ ผมไม่รู้ว่าดอกอะไรเนี่ยแต่รู้สึกว่ามันสวยอ่ะมันสวยมาก เนี่ย ดูเลยครับเหมือนลายหินอ่อนเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นซุ้มนะครับ ต้นไม้สวยๆนะฮะตรงนี้นะครับ นี่เราเห็นลูกมะเฟืองนะครับหนึ่งลูกนะฮะมะเฟืองนะครับ จริงๆก็มีหลายลูกนะครับ อยู่บนต้นนะฮะ นี่ต้นมะเฟืองนะครับ ที่นี่ก็มีมะพร้าวหลายต้นนะครับ พูดง่ายอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีน้ำมะพร้าวทานนะครับ นะนู่นเลยฮะดกมากพี่น้องโอ้โห ทลายเพียบเลยเนี่ย ตรงริมบ่อปลานี่ก็มีต้นมะม่วงนะครับกำลังแตกลูกเต็มเลย แล้วก็ยังมีมะพร้าวด้วยนะครับเมื่อกี้จำมนศรีก็สอยลงมา 3-4 ลูกแล้ว คิดว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายก็คงได้ทานน้ำมะพร้าวนะครับหอมๆก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับฝากอธิษฐานเผื่อนะฮะในวันอาทิตย์นี้นะครับผมจะเทศรอบเช้าที่คริสตจักรร่มเย็นอ่าวลึก และอีกคริสตจักรหนึ่งนะวันนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับเมื่อกี้ศิษย์บันก็โทรมาว่าอยากจะให้ไปแบ่งปันหนุนใจพี่น้องที่คริสตจักรด้วยนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ วันอาทิตย์เสร็จแล้ววันจันทร์เช้าหลังจากผมทานอาหารเช้าที่บ้านจำมนศรีแล้วนะครับก็จะออกเดินทางไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับและมีอะไรคืบหน้ายังไงเกี่ยวกับงานรับใช้พี่น้องครับ จะแบ่งปันพี่น้องต่อไปนะครับเพื่อพี่น้องจะมีโอกาสได้รับรู้แล้วก็อธิษฐานเผื่องานรับใช้ของผมนะครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับสวัสดีครับ